お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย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  ไฮยาเตะต้องตายแล้วป่ะ ไปเล่นอีกตัวครับ นาคอสด้วย มากันเยอะก็หายเยอะแค่นั้น ขอ quad kill ขอ quad kill ขอ quad kill นะเพื่อน สวย quad kill จริงด้วย อย่างน้อยนะถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะพลาดไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่เสียบัตรเลชวนก็โอเคแล้วครับ อย่างน้อยคุณแม่งก็ไม่เสียบัตรเลชวนอะแค่นั้นแหละ เอาว่าไงอนาคต คิดเหรอว่าจะบวกได้อนาคต ตัวนายน่ะมันสู้ฉันไม่ ช้าก่อนเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมในตัวคลิปวิดีโอกันนั้น ในวันนี้เราจะมาแนะนำร้านเติมเกมคูปอง ROV ดีๆ ร้านเจน้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทาง Top Up Center เปิดบริการมามากกว่า 5 ปี พร้อมระบบเติมคูปองผ่าน Open ID และหลากหลายราคาให้เลือก โอนได้ทั้ง True Money Wallet และบัญชีธนาคาร หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ มันช่างอเนจอนาถใจซะเหลือเกินนะครับเนี่ยกับที่ win rate Sinestrea ใน ranking ผมแม่งเหลือแค่ 50% จากเมื่อก่อน 65% คือไม่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผมจะ quad kill mega kill เล่นให้ดีทำส้นตีนอะไร มันก็จะมีแต่ทีมไปไล่แจกเรียงตัวจนแพ้อยู่ดีครับ ไม่แจกก็มาปากมาใส่ผมว่ามีอยู่แค่เนี้ย ไม่เกินสองอย่างเนี้ยเหมือนแม่งเป็นอาถรรพ์นะผมเล่นตัวอื่นผมเจอทีมปกติดีหมด พอเล่น Sinestrea เจออะไรไม่รู้ทุกเกมอย่างที่เห็นกันไปในคลิปเมื่อวานที่ผมแปะภาพไปดูเลยนั่นแหละครับ คือผมหมดคำจะพูดแล้วเว้ยผมไม่เข้าใจว่าแบบคือแม่งเล่นกันดีๆได้ไหมคือแบบบางเกมสมมุติใช่ไหม ทีมมันแม่งหยิบตัว meta มาใช่ไหมไฮยาเตะเอยนาคอสเอยทีมผมแม่งเป็นตัวอะไรรู้ไหม <laughs> เป็นแวนเป็นแกร็กโอ้ผมหมดคำจะพูดเลยครับทุกวันนี้ การแบนตัวก็แบนได้แบบน่าปวดหัวมากและสำคัญคือไอ้พวกที่กดไปแบบเนี้ยคือยิ่งแบบเลือก draft ได้เขาเรียกว่าอะไรเลือก draft แบบไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เวลาเขาไปเล่นจริงก็ ค่อนข้างจะ toxic เหมือนกันครับ อันนี้ผมพูดตรงๆไม่ได้บูลลี่ไม่ได้เหยียดอะไรเลยนะ แต่ผมพูดจริงๆครับผม คนที่ไม่รู้วิธีในการเล่นการเดินเกมจึงพอเวลาเล่นจริงแล้วเขาเล่นพลาดอะไรพวกเนี้ยจะชอบ toxic ชอบด่าเพื่อนอะไรพวกนี้นะเป็นเรื่องปกติเลยเว้ย แล้วทีนี้แบบ นั่นแหละครับ <laughs> ผมแม่งจะเล่นยังไงวะถามจริง เล่นซินแล้วเจอแต่อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ผมขอเจอแบบปกติบ้างนะครับ ขอให้ผมได้เล่นซินอย่างสบายใจสักครั้งบ้างนะครับ เล่นตัวอื่นแม่งก็ไม่ได้เจออะไรแบบนี้นะ เล่นซินแล้วแม่งเจอทุกเกม
Oh my God!
โอเค มาฟาร์มครับ
1 minute later.
นาคอสเริ่มฟาร์มจาก red อย่างนั้นเหรอ น่าแปลก แต่ก็คงเข้าใจได้แหละครับ ก็คือเขาจะมาจบ lane carry นะ ก็เลยเริ่มฟาร์มจาก red นะครับผม ไปลุย ต้องได้นะต้องได้นะเพื่อนต้องได้นะเฮ้ยไม่ได้ที่ผมร้องครับบอกเลย เออสวยแต่ไม่ได้ first blood ว่ะเพราะว่า first blood อยู่ที่อิกกี้ไปแล้วไม่เป็นไรครับ ซื้อรองเท้ามาเลยไว้เดิน Game ไว้เดิน Game นะ โอ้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 จับไม่ทันนะเด้นะคอส มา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 มังกรมังกรมังกือมังกือ นาคอสตัวคนเดียวไม่กล้าเอาหรอกครับพาณิชย์ผมใกล้มาด้วยต้องรีบ
Okay.
ขอให้ผมได้เถอะนะมังกรตัวเนี้ยต้องเป็นของผมโอเค รีบเอารีบไปครับ บูเราจะเกิดแล้วก่อนที่ดาคอสไม่จะไปเวท ถอยก่อนถอยก่อน คือซินอ่ะมีดูดเลือดครับแล้วก็มีไอตัวของแลกเลือดไว้อีกนะ โอกาสที่เราจะตายค่อนข้างต่ำนะผม ยิ่งถ้าเกิดว่าฆ่า7ตัวเนี่ยปัดได้ชวนมาอีก สวยเพื่อนมูลาดเล่นดีว่ะเออเกมนี้ นี่แหละที่ผมต้องการเกมนี้ทีมเราแม่งตึงจริงครับ ผมยอมเลยว่ะ คือทีมตึงแม่งมักจะไปอยู่ทีมตรงข้ามเวลาผมหยิบซินเทียมันจะไม่ค่อยอยู่ทีมตัวเองแต่เกมเนี้ยผมเจอทีมตึงในทีมตัวเองแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผมมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเจอแต่อะไรไม่รู้จริงครับแต่เมื่อวานอะถ้าใครเห็นสกอร์ที่ผมแคปไปนั่นอะยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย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  ไฮยาเตะต้องตายแล้วป่ะ เบเนสอีกตัวครับ นาคอสด้วย มากันเยอะก็หายเยอะแค่นั้น ขอ quad kill ขอ quad kill ขอ quad kill นะเพื่อน สวย quad kill จริงด้วย โอ้ยไม่ได้ไม่ฝืนเพื่อน ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ เราไม่ต้องรีบนะ เออ legendary แล้วครับ เออ หลังจาก quad kill ก็ legendary เลยสุดยอดจริงๆเพื่อน บาเลชวนผมมาแล้วล่ะ อันนี้คือเรา snowball เลยนะเฮ้ย snowball ยับยับแล้วก็หากใครได้ยินเสียงอะไรรบกวนจากภายนอกก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมตอนนี้รู้สึกแม่งมีรถอะไรมาประกาศอยู่หน้าบ้านก็ไม่รู้ โอเคสชเฮ้ย สชนั่นมันคนละความหมายกันแล้วนะเพื่อน คนละอย่างกันแล้วนะเพื่อนใจเย็น นั่นมัน อ่ะเข้ามาทำไมอ่ะรอเลี้ยว
A few moments later.
อย่างน้อยนะถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะพลาดไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่เสียบัตรลิชวนก็โอเคแล้วครับ อย่างน้อยคุณแม่งก็ไม่เสียบัตรลิชวนอ่ะแค่นั้นแหละ เอาว่าไงอนาคต คิดเหรอว่าจะบวกได้อนาคต ตัวนายเนี่ยมันสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ อ่ะมา ผมยอมเสียแล้วครับบัตรลิชวนเนี่ย ไม่ตายว่ะ โถ่เอ้ย แล้วไม่มีใครมาสักคนเลยประเด็น ลูอี้แม่งตายลูอี้แม่งตายเอาอีกเอาอีก โอเค double kill มาก่อนหน่อย แล้วก็ล่างเนี่ยไม่มีใครกันเลยเหรอ ก่อนหน่อยครับเพื่อนมังกร คือทีมเราอะเงินนำ Game นำเนอะเฮ้ยแต่ทีมเราไม่ยอมรวม fight กันสักรอบเลยอะมันก็ไม่ชนะสิครับ เอาแต่แยกกันอยู่ได้ โอเคสะใจผมแล้ว <laughs> ถามผมทำเพื่ออะไรผมทำไปเพื่อบ่นนี่แหละครับ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก อาจจะคิดว่าผม toxic ผมยอมผม toxic จริงวันนี้แต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าผมเจอกับอะไรมาบ้างนะครับ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ด่าอะไรนะ <laughs> อันนี้พูดไปก่อนคือผมอะจะทำแค่บ่นเฉยๆส่วนใหญ่ผมจะไม่ด่าคนนะครับผม ถ้าไม่ได้โดนด่าก่อนผมจะไม่ด่า อันนี้ก็ถือว่าผมแบบหยวนๆเต็มที่แล้วล่ะครับ เพราะผมไม่ได้อยาก toxic ไงผมแค่อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นแนวทางให้คนที่อยากจะเก่งขึ้นเฉยๆครับไม่ได้อยาก toxic อะไรนะ
Okay.
ใกล้ได้บัตรที่ช่วยอีกรอบแล้วโว้ย เจ๋งจริงเจ๋งจริงสุดจริงว่ะแม่งเอาเกินผมเนี่ยเอาเกิน
A few minutes later.
อย่างที่ผมบอกแหละผมแม่งเล่นขี้บ่นช่วงหลังๆมาเนี่ย เพราะผมปวดกระบาลแล้วครับผมเล่นไม่ไหวแล้วคือคิดดูผมเล่นได้แบบนี้เกือบทุก Game ถ้าเล่น Sinestrea แต่คิดดูว่าจาก win rate 60% มือละ 50% ผมแม่งเจอแต่อะไรขนาดไหนล่ะ <laughs> ไม่ทีมปากหมาก็ทีมโยนอะเจออยู่แค่นี้ครับถ้าเล่น Sinestrea บางทีมันก็ต้องแบบมีความ หัวร้อนกันบ้างเลยครับไม่มีใครที่เล่นแล้วแม่งไม่หัวร้อนเลยหรอกถ้าเจอขนาดผมอะ <laughs> คนที่จะกล้าพูดว่าไม่หัวร้อนได้คือไม่เจอขนาดนี้ครับ จริงๆ โอ้ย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  เออได้แล้ว คอ Game แล้วประสิทธิภาพในการเล่นจะสูงขึ้นโอเคครับมามามามังกรมังกร ยังไงผมก็เงินนำเขาครับเราไฟได้เปรียบมาด่วนเลย สวย ได้มังกรแล้วเอาให้ได้โอเคถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยฝืนแล้วฝืนแล้ว ถอยเลยครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปรีบอร์ดแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งฝืนเพื่อนอย่าเพิ่งบวกถอยก่อน
Okay.
A few minutes later.
ขอร้องเถอะเพื่อนฟังเชื่อผมและมาดาร์ก นะคอเสียเกิดแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้ว มาเลย ดักคนเรานำคนเรานำ
Okay.
ปอดไม่ได้ครับตรงนี้คนเรานำ ไป ใครถึกสุดในเดี๋ยวผมเข้าไปแทงให้เลยมาตาม ไม่ต้องปอดครับมากันให้หมด ฮัลโหล พวกนายจะมากันไหมเนี่ย คนเรานำมันต้องแบบนี้ดิมันต้องแบบนี้ สวย นี่เลยครับที่ผมต้องการปล่อย dark เลนกลางเลยปล่อยเลนกลางเลยเราจบเลยจบบ้านได้จบได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแทงให้นะทุกคนผมมีบัตรในช่วงผมกดเกิดได้หนึ่งรอบ มา ไฟชนะให้ได้สักรอบหนึ่งอะเดี๋ยวผมแทงให้ รอซ้อนกันให้เต็มที่เลยนะไม่ต้องกลัว สวย โอเคอย่างน้อยก็จบได้แล้วนะครับ รอดาเข้าป้อมเลย เนี่ยคือคุณเชื่อไหมถ้าเกิดผมไม่เปิดไมค์แบบเนี้ยทีมแม่งจะปอดกันในจังหวะเอา dark เห็นไหมขนาดผมเปิดตั้งนานกว่าแม่งจะวิ่งกันมา <laughs> ผมบอกแล้วครับว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่เปิดไมค์หรือผมไม่ขึ้นเสียงสักหน่อยทีมแม่งจะไม่ฟังกันเลยครับผมก็เลยต้องพูดแบบนี้นี่แหละอันนี้ผมขออภัยด้วยจริงๆนะเฮ้ยกับผู้เล่นทางบ้านที่กดมาเจอผมเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจหัวร้อนใส่ครับแต่ว่าช่วงนี้ผมหมดผมท้อแล้วจริงๆเว้ย เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันผมจะกลับเป็นปกตินะผมจะไม่หัวร้อนใส่ทีมแบบนี้อีกแล้วครับโอเคก็ใครที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องทำพฤติกรรมตามผมก็ได้นะไม่ต้องมาหัวร้อนแบบผมก็ได้ครับให้เล่นไปตามที่ใจคุณต้องการเลยนะนั่นแหละครับผมโอเคหากใครดูคลิปนี้จบชอบก็ฝากไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ บ๊ายบาย